ประกาศยุติศึก ต้องบอกว่าล่าสุดตัวแม่ ตั๊กแตน ชลดา ประกาศยุติศึกโพสต์ล่าสุดเฉลยชัดทุกสิ่งกะเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่งหมายถึงใคร ทำเอาวงการเพลงลูกทุ่งร้อนฉ่านเมื่อนักร้องดัง ตั๊กแตน ชลดา โพสต์เดือดฟาดกะเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่งทำกับรุ่นพี่แบบเชี่ย เอ็กซ์ เอ็กซ์ ดังได้ก็ดับได้อย่าจองหองโดยเธอนั้นได้ระบุข้อความว่ามีกระเทยรักเพื่อนที่เป็นนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งรักเพื่อนแบบไม่ลืมหูลืมตารักแบบฉุดกันลงเวเพื่อนมีความคิดเลวๆกระทำกับรุ่นพี่แบบเชี่ยมยมกแทนที่จะดูเหตุผลว่าเกิดอะไรทำไมเพราะอะไรแต่กลับเข้าข้างเพื่อนแบบหลับหูหลับตา ไม่สนว่าเพื่อนจะผิดหรือถูกแล้วเธอก็ด่าอีกฝั่งลับหลังอย่างสนุกปากแตนจะบอกอะไร ให้นะแตนก็มีเพื่อนและทีมงานที่เป็นกระเทยเยอะมากแต่ไม่มีใครทำนิสัยต่ำๆความคิดต่ำๆแบบกระเทยที่เป็นเพื่อนนักร้องคนนี้เลยส่วนใหญ่กระเทยเขาจะมีภาวะความเป็นผู้ใหญ่สูงน่ารักสู้ชีวิตกตัญญูอ่อนน้อมถ่อมตนและที่สำคัญมีจิตใต้สำนึกและอ่อนโยนไม่เป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นกระเทยที่เป็นแบบนี้ก็มีคงแค่เธอพี่จะไม่เหมารวมทั้งประเทศพี่จะรอดูนะว่าเพื่อนรักของเธอจะรักเธอยาวนานแค่ไหนคิดใหม่ทำใหม่ ยังไม่สายเด้อหรือจะยกย่องเฉพาะกลุ่มตัวเองที่ความคิดอยู่แต่ในกะลาก็ตามใจ คอ วยอหน่อยไหมคิดวิเคราะห์แยกแยะดังได้ก็ดับได้อย่าพยองจองหองระวังเหอะเพื่อนรักจะลากลงคุกด้วยนะจะเดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เตือนพี่อยู่วงการมา ยี่สิบ ปีไม่เคยมีปัญหากับใครนะ ท่ามกลางชาวเน็ตที่โยงพุ่งเป้าไปถึงนักร้องดังอย่างจ๊ะนงผณีและเพื่อนสนิทเอมวิทวัฒน์หรือไม่ ก่อนจ๊ะนงผณีนั้นก็ได้เคลื่อนไหวหลังมีดราม่าโดยระบุข้อความว่าจบนะคะอักษรย่อจะไม่ได้ทะเลาะกับใครค่ะส่วนเรื่องแชททับใครมีส่งมาเลยเพราะเจ้าตัวเอมเองก็ไม่เคยพูดถึงพี่เขาเลยค่ะไม่เคยเจอกันด้วยอย่าโยงอย่าพิมพ์สนุกกันไปค่ะคนโดนโยงไม่สนุกด้วยจ้า และล่าสุดตั๊กแตน ชลดาประกาศยุติศึกโพสต์ล่าสุดเฉลยชัดทุกสิ่งกระเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่งหมายถึงใครอ่านโพสต์นี้รู้เลยโดยเธอได้โพสต์ข้อความเช้าวันนี้ว่า มีหลายคนเรียกร้องให้แตนออกมาพูดตอบกลับ ได้ค่ะเมื่อวานแตนถือว่าแตนได้โพสต์ตักเตือนคนคนนั้นไปแล้วและหลังจากที่แตนโพสต์ไปก็ไม่ได้มีการพูดยอมรับว่าเป็นฉันเองค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นการบอกได้ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาคงไม่ได้อยากมีปัญหากับแตนแล้วเพราะฉะนั้นแตนก็จะจบเรื่องนี้โดยไม่เอ่ยชื่อว่าเขาเป็นใครรับเพราะเขาอาจจะเข้าใจอะไรมากขึ้นและเขาอาจเปลี่ยนความคิดแล้วก็เป็นไปได้การให้โอกาสเป็นสิ่งสำคัญเพราะตัวแตนเองก็มีทุกมุมเช่นกันขึ้นอยู่กับว่าจะใช้มุมไหนกับใครถึงแม้ว่าแตนไม่ได้เรียนการแสดงมาโดยตรงแต่ถ้าจะให้แตนแสดงกลับ แตนก็คิดว่าแตนทำได้ดีไม่แพ้ใครแน่นอนในด้านการเป็นนักแสดงและถ้าหลังจากนี้คนกลุ่มนี้ยังมีเหตุการณ์แบบนี้ทำแบบนี้ให้แตนได้เห็นหรือให้แตนรู้สึกอีกรอบหน้าคงไม่แค่พูดลอยๆแล้ว ร้ายสุดคืนเต้นเหตุนะคะไม่ใช่ปลายเหตุถ้าใครไม่เข้าใจให้ไปย้อนดูโพสต์เก่าของแตนและทีมงานช่วงเดือนเมษายนพฤษภาขอบคุณทุกการซับจากทุกคนนะคะ